สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับยายเทพอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายเทพก็ยังอยู่กับตาข่ายอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จ กว่าจะได้ พูดได้อะไรได้เนาะค่ะตั้งหลายรอบเนาะค่ะเพราะว่า เดี๋ยวก็จะมีคำถามเนาะค่ะตาเทพกับน้องเนเนาะค่ะวันนี้เขาหยุดก็จะ นั่นนี่นั่นเนาะค่ะ ตั้งแล้วก็ลบใหม่ก็เอาใหม่เนาะค่ะกว่าจะได้สำเร็จก็ หลายรอบเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็จะเป็นตาข่ายเหมือนเดิมนะคะแต่รอบนี้เป็นซิปสีชมพูที่พอดีตัวนะคะพอดีกับ ถุงนะคะถุงข่ายทีนี้ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายเนาะ แต่คิดไปคิดมาเอาอันพอดีกับอันไม่พอดีมันก็คนละอย่างกันก็เลยถ่ายพอให้มันมีคลิปลงเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือยางเก่าเขาที่เขา ติดเอาไว้เนาะค่ะ อันนี้เราก็ใช้ผ้าตัวใหม่แล้วเนาะค่ะผ้าตัวใหม่มันก็จะประมาณนี้นะคะตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายก็เลยมาถึงขั้นตอนนี้อย่างรวดเร็วเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คิดไปคิดมาเอาขออีกสักหน่อยนึงว่าสันว่าเนาะจ้ะ ก็จะสอยไปเนาะค่ะฝั่งหนึ่งสอยโดยที่ไม่ได้ถ่าย คิดไปคิดมาเอาถ่ายอีกสักหน่อยเล็กน้อยเพิ่มเติมกันไปเนาะจ้ะพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ ยายเทพก็ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยเนาะค่ะทุกคนที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเสมอเลยเนาะน่ารักกันทุกคนเลยเนาะค่ะ บางคนก็หายไปนานก็ยังกลับมาหา บางคนก็อาจจะมาช้าก็ไม่เป็นไรเหมือนยายเทพก็ไปหาช้าก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะบางทียายเทพก็ไป อาจจะติดธุระปะปังหรือไม่บางที เครื่องก็ไม่อำนวยอย่างนี้นะคะก็จะมีอุปสรรคอยู่ ก็พยายามไปเนาะค่ะพยายามไปหาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราให้ทั่วถึงเนาะจ้ะเป็นกำลังใจให้กันก้าวเดินไปด้วยกัน ถ่ายก็บางทีก็มัวแต่จ้องตรงเข็มกับด้ายเนาะค่ะก็อาจจะ พลิกแพงหรือปิดพลิ้วไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะคลิปก็ หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะค่ะ เป็นบางคนก็บอกว่าโอ้ยข่อยบ่ซ่อมดอกข่อยค้านเนาะค่ะข่อยซื้อใหม่โลดว่าซั่นว่า อันนั้นก็ถ้าเรามีตังค์เนาะค่ะเราก็ซื้อใหม่ไปเลยแต่อันนี้ถามว่ามีไหมมันมีอยู่แต่มันมีน้อยเนาะจ้ะ ก็เก็บไว้ให้หลานไปโรงเรียนเนาะค่ะค่าขนมค่ารถน้องเนไปโรงเรียน เล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันเนาะค่ะพี่น้องประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะค่ะยุคนี้สมัยนี้เนาะค่ะ นางแห่งห่วงอยู่เนาะค่ะนางยิ่งห่วงอยู่เรื่อง <laughs> นางกลัวนางไม่ได้เรียนเนาะค่ะ นางใฝ่ฝันนางชอบเรียนนะคะนางชอบไปโรงเรียน ก็สู้ๆกันไปนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ ชีวิตไม่ดิ้นเราก็ดิ้น ชีวิตไม่สิ้นเราก็ดิ้นกันไปนะคะก็จะประมาณนี้เราก็จะผ่อนมือจะผ่อนยังไงผ่อนผ้าตะข่ายเนาะค่ะ เราจะไม่ให้เขาแบบว่า ตึงเป๊ะเลยนะคะเพราะว่าเราก็ กะขนาดแล้ว กับซิปนะคะเราขึงไปเช็คไปเรื่อยนะคะเช็คไปแล้วถ้าเขามีความหย่อนความอะไรเราก็ผ่อนให้เขาแบบมีความ ไม่ตึงนะคะแล้วเขาก็จะ เข้ามาแล้วก็พอดีกันเลยนะจ๊ะ นะคะที่ตัว เศษตอได้นั่นก็คือที่ ต้องตัดออกนะคะชี้โดชี้เดมันไม่เรียบร้อยเราก็ตัดออกถามว่าถ้าบางคน ไม่ตัดได้ไหมก็ได้นะคะไม่เป็นไร มันก็ไม่ได้เกะกะมากหรอกแต่ว่า เพื่อความเรียบร้อยเนาะ ค่ะเราก็สอยไปเรื่อยเลยจนจบเลยเนาะค่ะ กว่าจะได้พูดได้เนาะค่ะเดี๋ยวพอพูดได้2คำเอาตาเทพถามนั่นพอพูดได้อีก3คำน้องเนถามนั่นถามนี่เนาะค่ะโอ้ยกว่าจะได้แต่ละคลิปเด้อค่ะพี่น้อง ก็บ่แม่นธรรมดา พอเราตั้งคลิปปุ๊บนะพอตั้งคลิปให้เราแม้ไม่ใช่เราตั้งคลิป <laughs> พอเขาตั้งให้นะคะตั้งให้เสร็จก็ให้เรา บรรยายแต่ว่า ตัวเองก็เผลอถามเรามาเนาะค่ะก็ลบใหม่เนาะค่ะเอาใหม่กว่าจะได้เนาะค่ะพี่น้อง ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเนาะค่ะตั้งกล้องทำงานไปด้วยนี่ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ ก็บางทีบางครั้งชั่วโมงเร่งรีบนะคะมันก็ บ่สะดวกในการถ่ายเนาะค่ะก็ทุลักทุเลเนาะค่ะแต่ก็ใจรักใจทำแล้วมันก็มีความสุขนะจ๊ะพี่น้องแบ่งปัน เนี่ยค่ะถ้าเราขึงมาแล้วมันมีความหย่อนความอะไรเราก็ผ่อนผ้านะคะผ่อนผ้าอย่าให้เขาตึงนะคะ เนี่ยค่ะวิธีผ่อนผ้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะแต่เขาจะไม่เป็นถุงเนาะเอาผ่อนให้แบบเบาๆนะคะอย่าผ่อนเยอะ ค่ะ ช่วงนี้ก็สถานการณ์ไม่ค่อยปกติเนาะค่ะก็ตั้งแต่แผ่นดินไหวเนาะค่ะยายเทพก็ หลายๆคนก็เขาเรียกอะไรอะต้องคอยระวังเนาะค่ะต้องคอยหมั่นสังเกตเนาะ เราจะไม่ประมาท ค่ะเราทำอะไรเราก็ ให้รอบคอบนะคะเราก็ ทำ ทุกวันให้ดีที่สุดเนาะค่ะ บางทีเราประมาทเลินเล่อเหตุไม่น่าเกิดมันก็เกิดนะคะเหตุที่ ไม่คาดคิดเนาะค่ะบางทีบางครั้งมันก็ ว่ากันไม่ได้เนาะมันก็เป็นไปตามเหตุการณ์ไปตามเหตุตามผลของมันเนาะค่ะ นะคะก็ใกล้จะสุดแล้วก็อย่าลืมผ่อนตรงข้างล่างเนาะถุงตัวล่างที่เมื่อกี้เราใช้มือสอดเข้าไปในซิปแล้วก็คายได้แต่ตอนนี้มันใกล้จะจบแล้วใกล้จะสุดแล้วเราก็จะสอดเข้าไม่สะดวกนะคะเราก็ใช้วิธี ผ่อนด้านล่างเอาเนาะค่ะ ก็จะจับแบบนี้เนาะค่ะวิธีการ แล้วก็อย่าลืมระวังปลายเข็มกับผ้าชิ้นล่างนะคะผ้าข่ายชิ้นล่างมันจะเกี่ยวกันขึ้นมาถ้ามันเกี่ยวกันขึ้นมาแล้วมันจะทำให้ มันเหนียวรั้งกันมามันจะไม่สวยเนาะค่ะถุงก็จะมีความ รั้งมีความติด มาเนาะค่ะเนี่ยค่ะเราต้องให้เขา ปล่อยๆแบบนี้เนาะค่ะทุกคน เราก็จะได้ถุงใช้งานที่สวยนะคะ ถุงนี้ใช้ทำอะไรใช้ใส่ผ้าเวลาเราซักผ้าด้วยเครื่องนะคะ จะเป็นพวกบางอย่างผ้าบางอย่างที่เป็นอะไรที่ไม่ควรลงเครื่อง หรือเป็นผ้าที่บอบบางอย่างเช่น ชั้นใน เสื้อชั้นในแต่ส่วนใหญ่ ขยำเอาก็ดีถ้าไม่ขี้เกียจเนาะค่ะแต่ยุคนี้นะคะก็ต้องเอาลงเครื่องเราก็จะมีตัวนี้หรือผ้าซีฟองหรือผ้าเนื้อบาง ที่ไม่สามารถจะไปปั่นรวมกับอย่างอื่นได้เนาะค่ะ แต่อันที่จริงก็ซักมือก็จะดีที่สุดนะคะแต่บางทีบางครั้งเราก็ ไม่สะดวกในการซักมือเนาะเราก็จะหย่อนเครื่องเราก็ใช้ถุงนี้เป็นตัวช่วยนะคะ ใช้ได้ดีมากๆเลยเนาะยายเทพใช้ประจำ ค่ะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่3แล้วนะคะถุงเพราะว่าซื้อมาใช้ตลอดเลยนะคะ บางทีลูกค้าส่งผ้ามาบางอย่างผ้าเนื้ออ่อนผ้าเนื้อเบาบางอย่างนี้นะคะเราก็ หลายตัวนะเราก็ไม่สามารถที่จะขยำมือได้บางทีบางครั้งงานเย็บก็เยอะนะคะเราก็ไม่ได้ไปขยำ เราก็ใช้ถุงนี้เป็นตัวช่วยในการหย่อนลงเครื่องนะคะก็จะช่วยในการ ไม่ทำให้ผ้าเยินนะคะผ้าเนื้อบางมันก็จะบอบบาง ถ้าเราลงเครื่องปุ๊บมันก็จะทำให้ผ้าพังนะคะ ก็ใช้ถุงนี้เป็นตัวช่วย เสร็จแล้วเราก็กลึงให้เรียบร้อยนะคะผูกได้ผูกปมได้ให้เรียบร้อยส่วนตรงไหนที่เราแคะออกแล้วได้มันมีความคลี่ออกเราก็สอยเสริมได้นะคะเนี่ยพยายามทำ ถุงตัวล่างให้เขาปลอดโปร่งนะคะจะได้ไม่ติดไปกับ ฝีเข็มนะคะ สอยด้วยมือทำง่ายๆเนาะค่ะเพราะว่าทำไมไม่เย็บจักรเย็บจักรไม่ได้เราก็ได้เหมือนกันแต่ว่ายายเทพมองว่า มีคนถามมาเนาะค่ะมีน้องๆถามมา บอกว่าหนูไม่มีจักรหนูจะทำยังไงเนาะค่ะ ก็ ใช้วิธีนี้เนาะค่ะสอยด้วยมือก็ได้เหมือนกันแข็งแรงดีเหมือนกันเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้ยายเทพเนาะค่ะเสมอเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะน้องๆ พี่ๆที่น่ารักทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ